มีงบเท่าไหร่ถึงจะสามารถเลี้ยงน้องกระต่ายฮอลแลนด์ลอปได้ หลักร้อยได้ไหม หลักพันได้หรือเปล่า มาฟังคำตอบจากคลิปนี้ได้เลยครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูโอ๊ตโอ๊ต ชาแนล ที่ทำคอนเทนต์หลากหลายมานำเสนอในครั้งนี้นะครับ ร่วมกับเพจสุขสันต์ฟาร์ม ฟาร์มกระต่ายฮอลแลนด์ลอปร้อยเอ็ดโพนทอง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขออนุญาตแบ่งกระต่ายเป็นสามใบนะครับ จะมีกระต่ายเด็ก กระต่ายโต และก็กระต่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้เราอ้างอิงจากฟาร์มของเรานะครับ กระต่ายเด็กของเรานะครับ เราเริ่มต้นที่สินสอดที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีมากกว่านั้นนะครับ จะมี ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย และ แปดร้อย นะครับ แล้วแต่ราคาตกลงกับ อ่า อ่า ผมเองนะครับ หรือว่าฟาร์มอื่นนะครับ จะมีราคามากกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างลูกค้าพ่อค้านะครับ ที่เราจะมารับน้องกระต่ายไปเลี้ยงต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับที่ฟาร์มของเรานะครับ มีเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไปนะครับ มีเงิน ห้าร้อย บาทปุ๊บ เดินมาที่ฟาร์มเรานะครับ สามารถรับน้องกระต่ายไปเลี้ยงได้ทันทีนะครับ สามารถเลือกกระต่ายเด็กๆได้เลยครับผม ระดับที่สองนะครับ ที่ฟาร์มเรียกว่ากระต่ายโตนะครับ กระต่ายโตของเรานะครับ จะมีอายุตั้งแต่ หก เดือน จนถึง แปดเก้า เดือนนะครับ จะเรียกว่ากระต่ายโตนะครับ กระต่ายโตนะครับที่ฟาร์มของเรานะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ แปดร้อย บาทนะครับ ส่วนราคาจะมากกว่า แปดร้อย จะเป็น เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ขึ้นอยู่ระหว่างความพึงพอใจนะครับ แต่ว่าอ้างอิงจากฟาร์มเรานะครับ ฟาร์มเรากระต่ายโต เราสินสอดอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ กระต่ายโตก็จะอยู่ในราคาสินสอดประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีเงินตั้งแต่ แปดร้อย บาทเป็นต้นไปนะครับ สามารถมาอุ้มกระต่ายโตที่ฟาร์มของเราไปได้เลยครับ เลเวลที่สาม หรือระดับที่สามนะครับ เรียกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะมีอายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ จะมีไว้เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์กระต่ายต่อนะครับ ราคาหรือสินสอดของเราก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท จนถึง สองพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอายุของกระต่ายนั้น กี่ปีกี่เดือนนะครับ และก็อยู่ระหว่างข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ฟาร์มของเรานะครับ เราเริ่มจำหน่ายหรือสินสอดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไป และสิ้นสุดอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นครับ ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาสรุปสินสอดกระต่ายฮอลแลนด์ลอปนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ดีนะครับ ก็สรุปได้ง่ายๆนะครับนะครับ เอาที่เราไหว เอาที่เราชอบ เอาที่เราเลือกแล้ว เราต้องสู้ราคาให้ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเลี้ยงสัตว์หนึ่งตัว หรือเลี้ยงกระต่ายฮอลแลนด์ลอปนะครับ ขอให้เลี้ยงด้วยใจนะครับ ถ้าใจเราชอบนะครับ เท่าไหร่เราก็ไหว เท่าไหร่เราก็สู้นะครับ เพราะว่ากระต่ายหนึ่งตัวเพื่อจะโตได้นะครับ ราคาอาหารนะครับ ก็แพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด หญ้าสับ อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ที่น้องๆที่จะต้องได้เล่นได้กินได้ใช้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าใจเราสู้ ถ้าใจเราชอบนะครับ ไม่ต้องเกี่ยงนะครับ ให้เลือกได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วทุกอย่างจะสิ้นสุดอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องครูโอ๊ต ชาแนลด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ฝากกดติดตามเพจ Facebook สุขสันต์ฟาร์ม ฟาร์มกระต่ายฮอลแลนด์ลอป ร้อยเอ็ดโพธิ์ทองด้วยนะครับ